คืนนี้ละครเล่ห์ร้ายเกมลวงกลับมาสานต่อความเข้มข้นให้ชมแบบปกติแล้วนะคะ มาเอาใจช่วยพัชนินกันต่อ ล่าสุดแม้แต่เด็กปั้นคนสนิทอย่างผู้ก็ยังแปรพักหันไปซบทีมอิงดาวซะงั้น ขนาดเกิดเรื่องในกองถ่ายก็ยังไม่มีใครอยู่ฝั่งพัชนินสักคน เบื้องหลังฉากนี้ที่สาววริธิสากับเปรี้ยวทัศนียากำลังเข้าฉากถ่ายทำละคร ที่ทั้งคู่ได้เล่นด้วยกันอยู่ดีๆ เปรี้ยวฉุกคิดแผนการแกล้งที่สาเลยขอเล่นนอกบท ซึ่งคนที่เห็นเหตุการณ์แต่กลับเข้าข้างคนผิดก็คือชิงชิงคริษฐานี่แหละค่ะ บอกเลยว่าหมากเกมนี้พลิกไปพลิกมาแน่นอน
กลับมาแล้วค่ะ comeback
เราไม่ฟาดฟันกันแล้ว
เพิ่มเติม เพิ่มเติมคือเปลี่ยนฝั่ง
เออย้ายพวก
เปลี่ยนฝั่ง
หลายหัวเหลือเกิน
ไม่ค่ะเราอยู่ฝั่งคนชนะเสมอ
ถูกต้องค่ะ
เราซื้อได้เสมอถ้ามันมากพอ
จริง อะไรก็เกิดขึ้นได้
เพราะว่าเล่ห์ร้ายเกมลวงก็ลวงกันทั้งเรื่อง
ใช่ บอกแล้ว เงินซื้อคนได้ <laughs> ถ้ามันมากพอ เล่ห์ร้ายเกมลวงนะคะ กลับมาฟาดฟันกันต่อแล้ว หลังจากที่หยุดปีใหม่ไปนะคะ รับรองว่ากลับมาคราวนี้ไม่ธรรมดาแน่นอนค่ะ มีความร้ายความแซ่บความเข้มข้นรอทุกคนอยู่นะคะ
ย้ำนะคะ คืนนี้เล่ห์ร้ายเกมลวงกลับมาออกอากาศให้ชมปกติแล้ว และคุณผู้ชมสามารถรับชมย้อนหลังได้ทาง Netflix
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ